HINOMOTO E สิบหกครับใช้ได้นะพี่สวย นะถูกก็ใช้งานได้เลยพี่ชุดเนี้ย อ่าผมขายเลยแหละชุดเนี้ย อ่าชุดนี้ สองสูบพี่ แต่พอได้พี่ยังหน้ายังหลัง พี่โยทำงานพี่ อ่า แขนยกแขนยก ขึ้นพี่ขึ้นอ่าสวยพี่ ทำงานพี่ เอาไปพี่สามหมื่นสองพี่ไม่ไม่ลดแล้วนะพี่ เก่านอกพี่เอกสารอินวอยนำเข้าไปนะ อันนี้สามหมื่นสองพี่สิบหกแรงฮิโน่พี่ อ่า สี่คันนี้ผมโละเลย ให้ทุกๆเลยเดี๋ยวชุดใหม่ผมลงราคาไปเรื่อยๆพี่เอาชุดเก่าไปด้วย ฝากด้วยครับศูนย์เก้าห้าเก้าหกศูนย์หกหนึ่งศูนย์แปดครับ E สิบหกสามหมื่นสองตัวเปล่าพี่ ครับมีปัญหาอะไรโทรหาผมเลยเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ข้างบนนะพี่โอเคขอบคุณครับ